วันนี้หมานมากเลยนะคะเพื่อนๆมาเก็บเห็ดแต่ว่าเราต้องมุดตามต้นไม้นะเดี๋ยวจะให้ดูว่าหมานขนาดไหนนี่เห็นไหมดอกใหญ่มากดอกเท่าบ้านการเก็บเห็ดเนี่ยเราตัดตรงกกเนาะใช้มีดตัดอย่างนี้แล้วเราก็จะใช้ เขาเรียกอะไรใช้แปรงถูนี่เพื่อนๆเห็นไหม เยอะมากค่ะนี่อีกอันหนึ่ง เยอะจริงๆนี่ค่ะนี่เห็นไหมคะ ดอกใหญ่มากเลยวันนี้หมานมากเพราะว่าเราอะมัวแต่ไปเดินในป่าใหญ่ไงคะแต่ว่าเห็ดเนี่ยเขาจะอยู่ตามต้นนี้ค่ะเพื่อนๆวันนี้หมานมากเลยมาเก็บเห็ดดอกใหญ่มากดูนะ ขาใหญ่มากเพื่อนๆอุ้ยนี่ เพื่อนค่ะ โอ้ยโอ้ยนู่นดอกใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่ โอ้ my god พี่จ๋าหนูนะตื่นเต้นมาก
เอาหวาว
พี่ดูนะตรงนี้อาจจะมีไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ อาจจะมีเม็ดเม็ดมันอะเขาเรียกอะไรหน่อมันอะพี่อย่าเดินเข้าไปเดี๋ยวพี่ตัดแล้วกันเดี๋ยวหนูถ่าย
ไม่มีตัดไม่มีมีดมาดึง
พี่อย่าเดินไม่เอาไม่เอาไม่ดึงเดี๋ยวมันไม่นี่เดี๋ยวหนูเอามีดให้แป๊บหนึ่งพี่ <laughs> หาทำไมมันเยอะอย่างนี้ ดู3 ดอกติดกันเยอะมากดูค่ะเพื่อนๆค่ะ
แต่บางทีมันแก่ชราภาพเราก็เอาไม่ได้เยอะเลย
อ๋อที่มันแก่ๆเนาะ แต่มันเยอะมากนะเดี๋ยวเราไปดูตามต้นไม้ใต้ต้นไม้ เขาเรียกต้นคริสต์มาสอะค่ะเยอะมากนี่เพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็กบไว้เดี๋ยวคนอื่นจะไม่เห็นนะพี่เต๋มเวลาเราเจอนะคะเวลาเราตัดแล้วเรากบไว้ไม่ให้ใครเห็นรอยเลยเนาะเดี๋ยวคนจะมาหาตรงเราเยอะเห็นไหมนี่ ใหญ่มากเพื่อนๆ นี่
ใช่สีเหลืองก็หาอย่างนี้
พี่เอาเขี่ยขึ้นดิโอ้โหพี่กกได้พี่กกได้นี่นี่นี่โอ้โหยังแน่นอยู่เลย เฮ้ยพี่
คนนั้นเก็บข้างนอกได้เยอะเลย
โอ้ เพื่อนๆนี่